สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านพี่น้อง มื้อนี้นะครับ บ่าวกะโป๋นะครับ สินำพี่นำน้องนะครับ ไปเบิ่ง ต้นไม้อีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เป็นต้นหยังนั่น ตามกันไปครับพี่น้องครับ บุกป่าฝ่าดงคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องได้ฮู้นะครับ ถึง สรรพคุณ ทางยาของไม้แต่ละชนิดพี่น้อง ต้นไม้ที่ว่านี่นะครับ ผม ก็คือต้นนี้พี่น้อง ต้นสะแกนา นะครับ ต้นสะแกนานี่เป็น ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ เด้อพี่น้อง มีความสูงของไม้นี่ เกิน10 เมตรขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ที่โตเต็มวัยนะครับ พี่น้อง นี่เป็นต้นไม้ที่เพิ่นตัดเอาต้นใหญ่ออกแล้วก็แตกแขนงขึ้นมานะพี่น้องเนาะต้นสะแกนะครับ ต้นสะแกนา นะครับ ลักษณะพิเศษครับผม ลำต้นนี่ต้องเป็นหนามนะพี่น้องเด้อ ลำต้นเป็นหนาม นะครับถ้าเป็นต้นใหญ่หนามตัวนี้ที่หมดเนาะพี่น้อง ต้นหนามตัวนี้ที่หวนลงหวนลงหวนลง เป็นลำต้นแบบธรรมดา ใบเป็นใบประกอบ ใบเป็นคลื่นเล็กน้อยนะครับ นี่พี่น้อง เป็นใบประกอบใบคูหมายถึงใบคูณ1 2ออกตรงกัน ชอบเกิดในที่ชุ่มน้ำพี่น้อง ตัวนี้เกิดอยู่ข้างห้วย เกิดในที่ชุ่มน้ำ บ้านบ่าวกะโป๋เพิ่น บ่จัก คุณค่าหรือเพิ่นหูจักอยู่แต่ว่าเพิ่นนำไปใช้ประโยชน์โดยการเอาไปเผาถ่านพี่น้อง เอาไปเผาถ่าน เป็นถ่านดีดี แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ช่องกะโป๋ Channel นะครับสิมาแนะนำ ไม้ชนิดนี้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ทางยานะครับ เป็นสรรพคุณทางยา ต้นสะแกนานะครับ เป็นไม้ที่มีสรรพคุณทางยาก็คือ เป็นไม้ที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โดยการ ใช้ใบนี่ ใส่ใบ ใส่เปลือกพี่น้องนี่ ถากเอาเปลือก ใช้ใบใช้เปลือกใช้ผล นะครับ เอาไปตากแห้ง แล้วก็เอาไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ จิบไปก่อนอาหารมื้อละ2 เทื่อ นะครับอาการ โรคมะเร็งตับมะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ และมะเร็งกระดูกนะครับ สิคอยทุเลาลงถึงหายนะครับพี่น้องครับ ยอดอ่อน ใบนี่ยอดอ่อนนี่พี่น้อง สามารถเอาไปซ้อยๆเป็นยาสูบเป็นยาเส้นนะครับรักษาโรคไซนัสได้ด้วย นี่เด้อพี่น้อง เอายอดอ่อนจังซี่นะครับเป็นซ้อยๆๆเป็นคือยาเส้นละสูบ สิรักษาไซนัสได้พี่น้องนี่คือสรรพคุณอันเป็นที่สุดยอดของ ต้นสะแกนา นะครับผม มีสรรพคุณทางยารักษาโรคมะเร็งนะครับโดยการใช้เปลือกใช้ ราก ใช้ ผล ตากแห้งนะครับเอาไปต้มดื่มจิบวันละ2 ครั้ง ก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับ อาการมะเร็งนี่ที่ดีขึ้นตามลำดับแล้วก็ถึงหายได้พี่น้องเด้อนะครับ บอกต่อๆกันไปนะพี่น้อง รากของ เฉพาะรากอย่างเดียวนะครับของสะแกนา นะครับ มีสรรพคุณในการ ฆ่าพยาธิพี่น้อง พยาธิทุกประเภทเลยพยาธิตัวตืดพยาธิตัวกลมตัวแบนปากขอและพยาธิอื่นๆนะครับ ขุดเอาราก อย่างเดียวนะพี่น้องบ่ต้องไปเข้ากับยาตัวอื่น ใช้เป็นยาฆ่าพยาธิ ได้ดีนะครับชะงัดนักแล เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง ช่องกะโป๋ Channel นะครับจึงได้นำเสนอให้พี่ให้น้องได้ฮู้นะครับถึงสรรพคุณทางยาของต้นสะแกนา ถ้าพี่ถ้าน้องเห็นว่าวิดีโอนี้ เป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ บ่าวกะโป๋พร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ